แต่ก่อนนี่สิเป็นป่าอ้อยหมดเลยนี่หลังจากต้นไม้ใหญ่มาทางนี้สิเป็นป่าอ้อยลงไป
อืมเฮ็ดอ้อยนี่มันบ่ดีบ่ครับหรือจั่งใด
เฮ็ดอ้อยนี่มันเป็นเกษตรเชิงเดียวเฮาเฮาสู่พวกปุ๋ยพวกยาบ่ได้ก็เอาง่ายๆว่าผมบ่เป็นคนอยากปลูกดูนะ
อ๋อครับ
เป็นคนอยากขี้คร้านก็เลยหันมาปลูกไม้ยืนต้นซะ
ครับ
ปลูกเทื่อเดียวเอามันแล้ว
แสดงว่าปลูกอ้อยนี่บ่ตอบโจทย์ครับ
บ่ครับบ่บ่
ไลฟ์สไตล์ของ
เฮ็ดไปแล้วนี่มันสิบ่ได้ทุนมันสิหากำไรยากครับพวกนี้
ครับ
แล้วมันได้เฮ็ดดู
หลักๆแล้วสวนเรานี่อ่ารายได้มาจากส่วนใดครับ
รายได้มาจากการขายกล้าไม้ป่ากิ่งพันธุ์พวกกิ่งพันธุ์มะม่วงนี่ผมก็เฮ็ดขายปกติเทิงขายเทิงออนไลน์นะครับขายในเฟซในหยังเฮาก็ขายส่งลูกค้าก็
ตัวอย่าง อืม
ถ้ามันหลายมันอยู่ใกล้เฮาก็ไปส่ง
ครับ
ปีนี้ก็สิขยายไปอีกอยู่ครับเพราะว่าเฮ็ดแล้วมันบ่พอบ่พอสิขาย
พี่มีความคิดจั่งใดกับการเฮ็ดเกษตรพอเพียงครับ
มันเป็นทางที่เกษตรกรเฮาสิอยู่อยู่รอดได้คือเฮาต้องซอยโตเจ้าของให้มันได้หาวิธีเฮ็ดศึกษาเดี๋ยวนี้นี่เทิงศึกษาการตลาดเทิงหยังเบิ่งเบิ่งแล้วเดี๋ยวนี้มันเฮ็ดง่ายแต่ก่อนแต่ก่อนหลายเพราะว่าเฮาขายทางออนไลน์ขายทางหยังนี่ง่ายการสื่อสารการโฆษณาการหยังก็ง่ายง่ายเฮามันบ่คือเก่าคือเฮาต้องเอาใส่รถไปขาย
ตลาด ตลาดมันเปิดกว้างจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับตลาดก็กว้างขึ้น
แสดงว่าปีหนึ่งนี่เฮ็ดเกษตรนี่ก็ได้หลายอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นครับก็พอได้ใช้นั่นล่ะ
ครับ
เกษตรนี่บ่แม่นเฮ็ดปุ๊บมันสำเร็จปั๊บเกษตรนี่มันต้องใช้เวลาใช้ความเข้าใจเฮาต้องศึกษาทดลองลองปฏิบัติเบิ่งศึกษาให้มันเข้าใจเอาจักอย่างเดียวก็อยู่ได้เกษตร
สวัสดีครับอ่าคุณพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนิติครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาให้พี่นะครับพาไปชมสวนนะครับว่า
อ๋อครับครับครับ
สวนเรานี่มีการปลูกอิหยังแหน่นะครับแล้วก็
กะแถวนี้นี่สิเป็นสิมีหมากลิ้นฟ้าบ้านเฮานี่แหละครับแล้วก็อยู่ในสวนนี่สิมีไอ้สิเป็นแปลงเพาะต้นไม้ไม้ป่าพวกไม้ป่าไม้ย่างที่เฮาปลูกเป็นไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับก็
ครับ
กำลังเฮ็ดเริ่มเฮ็ดมาได้ปีกว่าๆแล้วล่ะ
เริ่มเฮ็ดเกษตรนี่ตั้งแต่ปีพ.ศ. ใดครับ
อ่าเริ่มจริงๆจังๆแล้วที่โตพี่ก็ขึ้นมาเฮ็ดนั่นปีห้าสิบสองครับ
พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
แม่นครับกลับมาอยู่บ้านแล้วก็มามาเฮ็ดเกษตรมาปลูกไม้ยืนต้น
อืม
ครับ
ที่แรกนี่ปลูกอิหยังก่อนครับ
ที่แรกก็ปลูกอ้อยปลูกมันครับแต่แต่เฮ็ดไปแล้วนี่มันสิบ่ได้ทุน
อืม
มันสิหาหากำไรยากครับพวกนี้
ครับ
แล้วมันได้เฮ็ดดู
ครับผมฝั่งนี้เป็นอิหยังนี่ครับ
อันนี้เป็นแปลงเพาะต้นไม้ครับทางนี้
อ๋อเดี๋ยวให้พี่พาชมหน่อยครับ
แปลง
แปลงเพาะต้นไม้มีต้นหยังแหน่ครับในนี่
อยู่นี่ก็สิมีพวกตะเคียนพะยูงขี้เหล็ก
ครับ
ประดู
เป็นเป็นไม้ยืนต้นเลยแม่นบ่ครับ
เป็นไม้ยืนต้นเลยครับ
อ๋อ
มีไม้กุงไม้ซาดบ้านเฮาเลยครับเป็นไม้ป่าพื้นถิ่นบ้านเฮาส่วนหลาย
ครับผม
ก็สิมีพวกพะยอมไม้หั่งพวกสะเดาพวกหยังก็มีครับนี่มีมีทุกอย่างนั่นแหละ
ไม้ยืนต้นเกือบทุกชนิด
แม่นครับ
อืมอ่าเราขายจั่งใดครับจั่งซี้
ไอ้นี่ผมปกตินี่สิขายต้นละสิบบาทหน้าสวนก็ลดราคากันไป
นะครับยังยกตัวอย่าง
ปกติทั้งขายทั้งออนไลน์นะครับมันมีมันมีอยู่ ขายในเฟซในหยังเฮาก็ขายส่งลูกค้าก็
อืม
ถ้ามันหลายมันอยู่ใกล้เฮาก็ไปส่ง
ครับ อยู่ในอยู่ในอั่นแปลงนี่มีจักชนิดครับประมาณใดบ่
อ่าเดี๋ยวหนึ่งสองสาม ยี่สิบกว่า
อืม
นับแล้วยี่สิบกว่าครับ
ครับ แล้วนอกเหนือจากไอ้สวนหรือว่าแปลงตรงนี้มีมีหม้องใดอีกครับ
มีแปลงแปลงที่กำลังเฮ็ดใหม่อยู่ฝั่งทางนั้นครับ
อ๋อครับ
ปีนี้ก็สิขยายไปอีกอยู่ครับเพราะว่าเฮ็ดแล้วมันบ่พอ บ่พอสิขาย
แล้วนอกเหนือจากการ ปลูกอ่า เพาะไม้ยืนต้นแล้วมีการปลูกอิหยังอีก
ก็มีสวน พุทราสามรสนะครับ
ครับ
อยู่นี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ทางใต้เนี่ยครับ พุทราสามรส
ฝั่งนี้เป็นหนองกันบ่ครับนี่
<coughs> อันนี้เป็นหนองครับ หนองนี่
อืม
เพิ่นเอาดินเพิ่นมาขอดินไปถม ถนนอยู่ในบ้านก็เลยเพิ่นขุด
ครับ
เฮาก็ได้หนองฟรี
ได้เลี้ยงหยังบ่ครับหนองนี่
ก็มีปลาครับปลาพื้นบ้านเฮาก็หลายปลาที่ซื้อมาเลี้ยงก็หลายครับ
อืม ครับ พื้นที่ทั้งหมดนี่เรา มีประมาณเท่าใดครับพี่
พื้นที่แปลงนี้จากถนนขึ้นมาทางนี้นี่ประมาณยี่สิบไร่ครับไปถึง ทางหลังสวนเลย
อ๋อพื้นที่ในการเฮ็ดเกษตร
ครับแมนทั้งทั้งมีมีทั้งหน้าทั้งสวนทั้งบ้านอยู่นี่หมด
ครับ อ๋อโคกหนองนาครบแม่นบ่ครับ
ครับมันมันก็สิครบอยู่ดอก
อ่ามีการปลูกข้าวพร้อมครับ
เขาก็ปลูกครับล่อล่อมือเกี่ยวล่อพายุกัน
อืมโซนนี้คือหยังครับโซนนี้
อันนี้เป็นแต่ก่อนนี่สิเป็นขกงัว เป็น วันนี้เลยเป็นหม่องเก็บของครับมันบ่มีเวลาได้เลี้ยง
ครับ
ก็เลยบ่ได้เลี้ยงวันนี้ก็เลยเป็นที่เก็บของเก็บ อันนี้เฮานี่ล่ะ
ครับ เป็นหยังคือได้มาเฮ็ดเกษตรครับ
กลับมาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้าน แล้วมันมีที่ว่างอยู่แล้วก็เฮ็ดงานแล้วก็มันมีพื้นที่เฮาก็เลยต้อง
อืม
มาจัดการบริหารใหม่
ครับแต่กี้หม้องนี้เป็นอิหยังครับปลูกอิหยังครับ
แต่ก่อนนี่เป็นป่าอ้อยเลยครับนี่
อ๋อ
แต่ก่อนนี่สิเป็นป่าอ้อยหมดเลยนี่หลังจากต้นไม้ใหญ่มาทางนี้สิเป็นป่าอ้อยลงไป
อืมเฮ็ดอ้อยนี่มันบ่ดีบ่ครับหรือจั่งใด
เฮ็ดอ้อยนี่มันเป็นเกษตร เชิงเดียว
ครับ
มันแล้วเฮาเฮาสู่พวกปุ๋ยพวกยาบ่ได้
อืม
ก็เลยต้อง ก็เอาง่ายๆว่า ผมบ่เป็นคนอยากปลูกดูนะ
อ๋อครับ
เป็นคนอยากขี้คร้าน
ครับ
ก็เลยหันมาปลูกไม้ยืนต้นซะปลูกเทื่อเดียวเอามันแล้ว
ครับ แสดงว่าปลูกอ้อยนี่บ่ตอบโจทย์กับ
บ่ครับบ่บ่
ไลฟ์สไตล์ของ ครับผม หลักๆยี่สิบไร่นี่พี่ปลูกอิหยังแหน่ครับแบ่งจั่งใด
อ่าเป็นหน้าอยู่มันสิมีหน้ามีสาอยู่นำกันน่ะมันสิเป็น เก้าไร่ทั้งหน้าทั้งสาสานี่สิกินไปประมาณ สองสามไร่สามไร่กว่าแล้ว
อืมครับที่เรือนจักเท่าใดครับที่เรือน
ที่เฮียนนี่ เอาคิดซะว่าประมาณสองงาน
ครับอืม
สองงานครับ มาทางนี้นี่อันนี้สิเป็น สวนพุทราสามรส
สวนพุทรานี่พื้นที่ประมาณเท่าใดครับ
พื้นที่อยู่ไร่กว่าครับหม่องนี้
ไร่กว่า
หนึ่งไร่หนึ่งงาน
อ๋อ
กำลังสิสุกครับนี่
ครับผม
อีกจัก
เดี๋ยวขอเบิ่งไกลๆนะครับอืม
ชุดนี้กำลังสิสุกเพราะว่า คิดว่าอีกประมาณสองอาทิตย์ถ้ามาน่ะได้กิน
อ๋อ ปกติแล้วพุทรานี่เราไปส่งไสครับ
ก็ขายนำ แม่ค้าบ้านเฮาแหละครับส่งนำแม่ค้า
ครับก็
ไป
ครับ
ในเขตอำเภอนี่แหละครับอำเภอ เลาะๆใกล้ๆกันนี่
จักต้นครับอยู่นี่
อยู่นี่ร้อยยี่สิบสี่ต้นครับ
อืม
เอาลงไว้นี่ร้อยยี่สิบสี่ต้น
ครับ ปลูกตะโดนไหมครับต้นอันพุทรานี่
พุทรานี่ปี เดือนมีนาปีห้าสองครับ
อืม
พุทรานี่ปลูกเดือนมีนาปีห้าสอง
ก็ได้ขายเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ก็ได้ขายทุกปีครับเพราะว่า ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วนี่เขาสิมาเก็บพุทราขายนี่คืออาชีพหลักๆเขา
ครับ
มันก็สิมี อันนี้บ่ค่อยนั่นครับเป็นเป็นพุทราปลอดสาร
ครับ บ่
เพิ่นก็ว่าเฮ็ดยากอยู่แต่ว่าก็เฮ็ดมา
ครับ
ลองผิดลองถูกมาเฮ็ด
เตรียมดินยากบ่ครับพี่พวกนี้
โอ้ดินนี่บ่นั่นครับไม้ยืนต้นนี่บ่ค่อยได้เตรียมดิน
อ๋อ
บ่ค่อยได้ไถบ่ค่อยได้หยัง
ก็คือข้อดีของมันก็คือ
เฮาปลูกแล้วเฮาค่อยบำรุงค่อยบำรุงเอา
ครับอ๋อบ่ได้เตรียมดินคือจั่งอั่น
เฮาบ่ได้ไปเตรียมดินคือเฮ้ยเฮาบ่ต้องไถบ่ต้องนั่นครับ
ผักบ่ได้หยังนะครับ ครับ
อันนี้ก็แค่เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด
ฝั่งนี้ก็เป็นข้าวบ่ครับแม่นบ่ครับฝั่ง
ครับ ฝั่งนี้เป็นเขาครับ
ข้าวนี่จักเท่าใดครับประมาณจักไร่ครับ
เขานี่ประมาณ ข้างล่างนี่ประมาณห้าไร่กว่าครับ
ครับ มื้อหนึ่งนี่ย่างหมดบ่ครับสวนนี่
บ่ครับ <laughs> เอาจริงๆแล้วถ้ามีงานเฮ็ดนั่นสิบ่ได้ไปเบิ่งคันคันจังมื้อนี้เฮามาทางนี้
ครับ
เฮาสิบ่ได้เข้าไปเบิ่งสวนมะม่วงทางพุ่น
อืม
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ตัดหญ้านี่ก็บ่ทันเลี้ยวจักเทื่อครับ
แต่ ครับ แต่อาทิตย์หนึ่งก็ครบ
ครบครบ ถ้ามีเวลาเฮาก็เข้าไป
ครับ
ครบจนได้คือกัน
พุทราร้อยยี่สิบกว่าต้นนะครับ
ครับแม่นแม่นก็ขายอยู่ประมาณมื้อละ มื้อละสองมื้อละเกือบสองร้อยโล ที่เอาออกครับ
ครับ
นี่ก็คิดว่า
ปกตินี่ อ่าเขาสิออกช่วงใดครับที่ออกดีน่ะ
อ่าช่วง ปลายเดือนนี่แหละครับปลายเดือนพฤศจิกายนนี่แหละ
อืม
ถ้าพุทรานี่สิหวานนี่ต้อง ต้องรอช่วง
ครับ
ฤดูสิเข้าไปสู่ฤดูหนาว
อืม
ถ้าถ้านอกจากนั้นมันสิบ่หวานครับ
ครับ
มันต้องมันต้องขาดน้ำก่อน
ก็ นะครับเป็นสวน อ่าแล้วให้พี่พานำนะครับ
ครับผม
ทางนี้สิเป็นนานะครับ
ทางนี้ก็สิเป็นนาครับ
สุดเขตแดนนี่บ่ครับแม่นบ่
อ่านี่ครับนี่นี่นี่เห็น
อ๋อสุดรั้วนี่เนาะ
แนวรั้วไปนี่ เพิ่นไถมาแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นพวกไม้ ไม้สาดบ้านเฮานี่
ไม้สาด ภาษาไทยเขาเอิ้นต้นหยังครับ
อันนี้ยางเหียงครับยางเหียง
ยางหยัง
ต้นยางเหียง
ข้อดีของเขาคืออิหยังครับการปลูกต้นไม้ซุมนี้
เป็นไม้พื้นถิ่นที่ปลูกง่ายครับบ้านเฮาเนี่ยปกติบ้านบ้านแถบนี้สิบ่มียางนา
ครับ
มันจะมีพวกยางเหียงกับยางพ่วงหลายกว่า ก็เลยเอามา ลองปลูกเบิ่งครับ
มันตัดขายได้บ่ครับ
แม่นครับแม่นแม่นเดี๋ยวนี้กฎหมายเปิดให้เฮาแล้ว เฮาตัดขายได้ทุกอย่างครับ
แสดงว่าเป็นไม้มีราคาเห็นบ่ครับ
มีราคามีราคาอันนี้ยางนาครับนี่ยางนาเพิ่งปลูก ปลูกปีที่แล้วนี่แหละบ่ทันพอปีบ่ทันครบปีครับนี่
นะครับยางนา อืม อันนี้ ปีกว่าๆบ่ครับหรือทันได้ครบปี
บ่ทันครบปีครับต้นนี้
อ๋อฝั่งนั้นล่ะครับคือเรียงๆกันอิหยังครับ
อันนี้เป็นขี้เหล็กครับ
ต้นขี้เหล็กครับ
ขี้เหล็กปลูกไว้เผาถ่านแหน่เฮ็ดหุ่มแหน่ครับยามเกี่ยวข้าวมันสิบ่มีหม้องเซา
อืม แสดงว่าโซนนี้เนาะโซนสีเหลียวเห็นนี่เนาะก็สิเป็น อ่าโซนของการปลูกข้าวแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่นแม่นตรงนี้มันเป็นหน้ามันเป็น มันเป็นร่องน้ำเป็นเป็นหน้าหอมบ้านเฮาเอิ้นว่าหน้าหอม
ครับ
หม้องนี้มันเป็นกลางหอมเฮาก็มาปรับมาแต่งเป็นให้หน้าครับ
อืม เดิมที่นี่มันมันเป็นป่าอ้อยเนาะครับเมื่อกี้
เดิมที่นี่เป็นป่าอ้อยหมดครับนี่
อ๋อ
ไปถึงสวนมะม่วงนี่เป็นป่าอ้อยหมดเจ้านี่
แสดงว่ามายก
ยันฮอดในบ้านเลย
มายกคู่ใหม่
มาเฮ็ดใหม่ แต่งใหม่แต่งเอาใหม่ครับช่วงนี้
พี่เรียนเรียนทางใดมาครับคือได้มาเฮ็ดเกษตร
โอ้ยผมเรียนทางสร้างนี่ครับเรียนไฟฟ้า
อ๋อ เป็น จบอิหยังมาครับจั่งใดครับ
ก็ จบไฟฟ้าครับจบ ปริญญาตรีแล้วล่ะ เพิ่น
อ๋อ
มักแนวนี้ก็เลยมามาอยู่แล้วก็เออมันมัน มันพอหารายได้ได้ก็
ครับ
เฮาก็ลองลองหาลองเฮ็ดเบิ่งครับพวกนี้
ผมขอ
อันนี้เป็นอันนี้สิเป็นสวนไม้ไผ่
ไผ่อิหยังครับซุมนี้
อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงหวานครับไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยง
ครับ
ไผ่เลี้ยงนี่แต่ก่อนนี่เคยเคยเอาวางระบบน้ำ แล้วก็ขายนอ
อ๋อวางระบบน้ำหยดจั่งซี้บ่ครับ
เฮ็ดน้ำใส่สปริงเกอร์ครับ อันนี้สิขายนอแต่ก่อนนี่ขายนอ
อ๋อ ครับ
แต่นอไม้มันมีขึ้นมีลงหนามันออกหลายมันก็จะถือ ตอน
จักกอครับอยู่นี่
อยู่นี่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองครับ
ครับผม เจ็ดสิบสอง
กะกะมาเฮ็ดแล้ว นอมันเนี่ยมันเฮาคุ้มราคาบ่ได้
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เลยเซาเฮ็ดเซาเอานอ
ครับ
บัดนี้สิจงไว้ จงไว้นี่นี่พวกล่ำขึ้นมาใหม่นี่ ปีนี้ถึงเดือน กุมภาเฮาก็สิเอาออกไปช่ำ ขายเป็น
อืม
พันธุ์มันต้นพันธุ์
ครับขาย
ตัวนี้เขาคุ้มราคาเองครับนี่ สามต้นร้อยหรือต้นละสี่สิบบาท
อ๋อมันกำหนดราคาง่ายกว่ากัน
แม่นครับตัวนี้นี่สิบ่พลาดเลยได้ทุกต้น
ครับ
ได้ขายทุกต้นพวกนี้
แสดงว่าปีหนึ่งนี่ เฮ็ดเกษตรนี่ก็ได้หลายอยู่เนาะครับ
แม่นครับก็พอได้ใช้นั่นล่ะ
ครับ
จากนี้ใบมันเฮาก็เอาไปกวาดกวาดแล้วเฮาก็สิเอาลงลงไปให้หน้าเป็นปุ๋ยซะ
ซึ่ง เป็นปุ๋ยเนาะ อืม ปลูกโดนไหมครับไผ่ซุมนี่
ไผ่ซุ่มนี่ปีห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดครับ
อ๋อปลูกก่อนหน้าออกบ่ครับ
ปลูกก้อนปลูกก้อนปลูกก้อนหมักท่านแล้วก็
ครับ
ก้อนสวนมะม่วง ตัวนี้สิเฮ็ดตัวนี้ก่อน
อื ตอนแรกนี่มีแนวความคิดจั่งใดครับคือลงไผ่ก่อน
คือไผ่นี่เป็น มันเป็นไม้เศรษฐกิจที่แบบ เฮาบ่ต้องไปซื้อ
อืม
แล้วก็มันใช้ประโยชน์ได้หลายแนวครับเป็นทั้งอาหารเฮาก็กินอยู่นี่ไม้ใช้สอยไม้อิหยังเฮาก็
ครับครับ ครับ
เอาอยู่นี่
ประโยชน์หลายทางเนาะ
ประโยชน์หลายครับแล้วก็ดูแลง่ายแค่เอาน้ำใส่มันก็เกิด
ครับ ครับผม
บ่ต้องบ่บ่มีการฉีดยาฆ่าแมลงบ่มีหยัง
อืม ครับครับ
ไอ้นี่ปุ๋ยนี่คือเอาพวกขี้งัวใส่ก็แล้ว
ครับก็ตามจริงใบเขาก็เป็นเป็นปุ๋ยในตัวอยู่แล้วอืม
แม่นครับ คันจังสวนไผ่นี่เฮามักอยู่เฮ็ดง่าย
ครับเราเลี้ยงไร่พวกนี้เหรอครับเป็นแถวนี้เหรอครับ
อันนี้เป็นหมากลิ้นฟ้าหรือภาษาภาคกลางเพิ่นเอิ้นเพกาครับ
อ๋อต้นเพกา
ครับแต่ก่อนนี่โอ้ยเห็นอยู่ไสก็อยาก
ครับ
เดี๋ยวนี้นี่บ่อยากแล้วมันหลายโพดเกิดขึ้นมาก็เลยเอามันมาออกออกมาไว้ซื่อๆ
ครับ
คันแท้มันสิโล่งคันเฮาบ่
อันนี้ปลูกปลูกโดนมาได้เหรอครับมันเพกานี่ครับ
เพกานี่สี่ปีครับบ่ตัดจักเทื่อปกติเขาสิตัดเพกานี่เขาสิตัดให้มันเตี้ยอยู่ตลอด
อืม ครับเก็บง่ายเนาะ
แม่นครับก็เลยเอาเอาไว้จังซี่เลย
ครับหลักๆเราสวนเฮานี่อ่ารายได้มาจากส่วนใดครับ
รายได้มาจากการขายก้าไม้ป่า
ครับ
กิ่งพันธุ์พวกกิ่งพันธุ์มะม่วงนี่ผมก็เฮ็ดขาย
อืม
พวกกิ่งพันธุ์
แบบตอนนี่บ่ครับ
แม่นครับกิ่งนี่สิทาบกิ่งออกขายครับ
อ๋อ
ประมาณเดือนพฤษภาคมเราก็สิตัดออกเป็นรอบเป็นรอบ
ครับ เดี๋ยวสิพี่พา
คืออันนี้คือคืออันนี้นี่มันจะเป็นร่องรอยเอาก้ามะม่วงมาช่ำแล้วก็ทาบกิ่งปีนั้นมันเฮ็ดบ่ทันมันหลายโพด
อืม ครับ อ๋ออันนี้บ่ครับ
มันเลยได้ใหญ่ปล่อยมันขึ้น
อันนี้บ่ครับ
แม่นครับอันนี้นี่ล่ะ
อ๋อ
มีแบบเหลืออยู่ประมาณ สี่พัน ต้น
ออกมาหมด
แม่นออกว่าหมดครับ
ครับผมแต่ว่าก็ยังเป็นประโยชน์ได้อีกทางเนาะ
ก็ยังยังได้นั่นอยู่สิได้คัดคัดเลือกต้นมันงามๆไว้
ครับผมพี่มีความคิดจั่งใดกับการเฮ็ดเกษตรพอเพียงครับมีความรู้สึกจั่งใดครับ
มัน มันเป็นทางที่เกษตรกรเฮาสิอยู่อยู่รอดได้
ครับ
คือเฮาต้องซอยโตเจ้าของให้มันได้หาวิธีเฮ็ดศึกษาเดี๋ยวนี้นี่เทิงศึกษาการตลาดเทิงหยังเบิ่งเบิ่งแล้วเดี๋ยวนี้มันเฮ็ดง่ายแต่ก่อนแต่ก่อนหลายเพราะว่าเฮาขายทางออนไลน์ขายทางหยังนี่
อืม
ง่ายการสื่อสารการโฆษณาการหยังก็ง่ายง่ายเฮามันบ่คือเก่าคือเฮาต้องเอาใส่รถไปขาย
ครับ ตลาด ตลาดมันเปิดกว้างจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับตลาดก็กว้างขึ้น
อืมแต่กี้ต้องขายนำบ้านนำ
แต่ก่อนนี่เฮาต้องต้องเอาใส่รถแล่น
อำเภอเนาะ ครับ
ช่วงนี้นี่โอ้สำบายครับผู้ใดอยากได้ก็เขาเจ้าบอกเลยระบุเฮาก็ไปส่งเลย
อืม ส่งที่อยู่มาจัดส่งให้เลยเห็นบ่ครับ
แม่นครับก็อยู่ไกลเฮาก็ไปส่งไอ้ส่งทางบริษัทขนส่งเขา
ครับ
ถ้ามันอยู่ไกลเฮาก็เอาแล่นไปส่ง
อืมแสดงว่าก็เอื้ออำนวยกับเกษตรกรได้หลายเนาะครับเนาะโซเชียลเนาะ
แม่นครับมันมันมันสิซอยได้หลายเทคโนโลยีซุมื้อนี้ซอยได้หลายอันนี้นี่นี่สวนมะม่วง
นะครับ
บักม่วงนี่
บักม่วงนี่
ปีห้าสองครับปลูกพฤษภาห้าสองคือกัน
ลงไปจักต้นครับอยู่นี่
บักม่วงอยู่นี่ประมาณ มันจะเป็นสองรุ่น รุ่นที่เป็นน้ำดอกไม้อยู่ฝั่งทางนั้นนี่มัน
อืม
บักม่วงตกลงแล้วมันจะอยู่ประมาณสามร้อยกว่าต้น
สามร้อยกว่าต้นออกหน่วย
ครับ ออกออกทุกต้นแล้วครับเดี๋ยวนี้
ออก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 ทุกปีเนาะครับ
แม่นครับแต่บักม่วงนี่
ของพี่มีบักม่วงนอกฤดูป่ะครับ
อ่าบักม่วงปกติพี่จะบ่เอาในฤดู
อ๋อครับ
แต่บ่ได้ใส่สารเคมีเด้
ครับ
บักม่วงนี่ เวลามันเป็นดอก พี่ก็จะมาหักดอกมันออกชุดแรกสิบ่เอา ชุดที่สองเขาจะมามาเบิ่งแล้วก็มาบำรุงเอามันสิออกมาใหม่เขาห้ามหักดอก เสร็จปุ๊บอีกบ่เกินสี่สิบห้ามื้อมันสิออกชุดใหม่
อืม ครับ
ตอนนี้ก็เลยบ่บ่ได้เน้นนั่นเน้นขายพันธุ์ บักม่วงนี่ก็โอเคเฮาเฮ็ดได้เฮาก็
ขายพันธุ์นี่คือพันธุ์กิ่งตอน
กิ่งพันธุ์บักม่วงครับ
กิ่งตอนนั่นสิบ่ครับ
แม่นมันเป็นกิ่งทาบของบักม่วง
อ๋อกิ่งทาบ
เฮาสิ
ขายอย่างไรครับต่อต่อกิ่ง
กิ่งทาบนี่เฮาสิขายถ้ารายย่อยเฮาก็ขายห้าสิบบาท บ่แพงครับรับประกันสายพันธุ์แท้เลยคือคือคนคนซื้อก็อยากได้เพราะว่ามันอยู่เห็นสวน
ครับ อืม ครับมีตัวตนเนาะ
แม่นครับมันมันมันสิขายง่าย
ครับ ข้อดีของการปลูกบักม่วงนี่
ปลูกมะม่วงนี่คือ ข้อดีเลยคือมันเป็นรายได้หลักที่เฮาคิด คิดได้ว่าปีหนึ่งเฮาได้จักบาท การลงทุนนี่บ่หลายครับ
อืม
การลงทุนนี่ปีหนึ่งปีหนึ่งเฮาปลูกแล้วลงทุนแต่เที่ยที่แรกแล้วมันก็ยังอยู่
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้นี่ใส่ก็ซื้อขี้ไก่ใส่ต้นละกระสอบซะ
แค่บำรุงอย่างเดียวนะครับหลังจากปลูก
บำรุงขึ้นครับ
บำรุงได้ก็คือได้
บำรุงแล้วก็ เฮาเบิ่งเบิ่งลักษณะกิ่งเขาคันถ้าถ้ามันหนานี่เฮาต้องเฮาต้องตัดแต่งออกครับบ่ซั่นมันสิบ่งามหน่วยก็บ่งาม
อืม ครับ มีมีพันธุ์อหย่างแหน่ครับอยู่ในสวนนี่
อยู่ในสวนนี่มีน้ำดอกไม้เบอร์สี่กับไอ้ ตัวตัวนี้แหละครับโชคอนันต์
โชคอนันต์นะครับ
โชคอนันต์ อ่า นี่มันจะเป็นสายพันธุ์ที่หน่วยใหญ่
แล้วส่วนมากลูกค้าเพิ่นมักพันธุ์อหย่างครับ อยู่ในตลาด
กามันมันมันเป็นมะม่วงที่ออกบ่พร้อมกันแล้วขายก็ขายเอง
ครับ
คันปกตินี่ น้ำดอกไม้นี่บางคนก็ว่ามันหวานโพด
อืม
เขาเก็บมะม่วงในระดับที่เป็นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือคือน้ำตาลมันหลายแล้ว ถ้าบ่แก่บ่เก็บครับ มันมัน
อืม
มะม่วงนี่เฮาคันบ้านเฮาเอิ้นว่ามะม่วงก้นซ้อน
มี ครับมีกิ่งตอนแบบ ที่ตอนไว้ได้บ่ครับอ๋อนี่บ่ครับ
โอ้แม่นแม่นแม่นอันนี้กิ่งทาบแต่ว่ามัน
เห็นบ่ พอดีเลยครับผม กิ่งทาบ
ตัวนี้น้ำเขามันสิเน่าล่ะนี่กิ่งทาบพวกนี้ก็มาเฮ็ดพวกนี้ล่ะ
อืมที่ ลักษณะประมาณนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับมาทาบกิ่งแล้วก็
อันนี้เห็นบ่ครับนี่ห้าสิบบาทนี่ครับ
แม่นครับ
ถ้าการสร้างรายนี่ ลด
ก็สั่งหลายก็ลดได้ครับ
อืม ครับผม แล้วนอกจากบักม่วงนี่มีปลูกอิหยังอีกครับ
นอกจากมะม่วงเดี๋ยวนี้นี่แปลงข้างๆนี่แต่ก่อนมันก็เป็นไร่อ้อยอยู่
ครับ
แปลงข้างๆนี่ล็อกนี่นี่สิเป็นเดี๋ยวนี้สิเอาต้นตะเคียนทองมาลงปลูก
อืม
กับกฐินเทพา
เป็นหยังคืออยากได้ต้น พวกนี้มาปลูกครับ
เฮ็ดแปลงเพาะเห็ดละโงก เห็ดละโงกเหลือง
อ๋อ
ก็เลยเอาตะเคียนทองมาปลูกแล้วก็เป็นคนที่มักมักต้นตะเคียน
เป็นการต่อยอดบ่ครับ ครับมัก
แต่ก่อนนี่มันสิมีอยู่อยู่บ้านใกล้ๆนี่ บ่องอ่างเก็บน้ำนี่แต่ก่อนมันสิเป็นดงตะเคียนเลยเด้
อืม
ต้นตะเคียนนี่แต่ละต้นนี่โอ้ขลังขลัง ขนาด
ครับ
โอ่งใหญ่อะครับ ไปเห็นนี่โอ้ มันงามผมว่ามันงาม แล้วก็ไม้มันใช้ประโยชน์ได้หลาย
ครับผม ก็สิไปย่างเบิ่งนะครับปลา ปลาตะเคียนบ่ครับ
อันนี้กำลังปลูกครับ
ครับ
กำลังปลูกอยู่ประมาณ ปลูกลงไปร้อย ร้อยหกต้นร้อยเจ็ดต้นครับอันนี้มันเป็นกฐินเทพาเอามาปลูกเป็นพืชน้ำร่อง
อืม
นี่ครับ
แสดงว่าพี่นี่ก็มัก อั่น ไม้ยืนต้น
แม่นครับแม่น
ซะส่วนหลายเนาะ แต่ว่าก็ยังปลูกแนวอื่น แซมแซมไปนำจริงๆก็ปลูกซุแนวแหล้วเนาะครับ
ปลูกแนวอื่นครับสร้างรายได้ไปก่อน แม่นแม่นเราต้องสร้างรายได้ไปก่อน
<laughs> ครับ
ตัวนี้นี่นี่นี่ตะเคียนนี่ อีกจักหน่อยนี่
เขาว่าขายจั่งใดนี่ครับ
ตะเคียนทองนี่มันก็ถ้าเทียบ เนื้อไม้นี่มันสิแก่นกว่าไม้ ไม้ยางนา ราคาไม้ก็อยู่ใกล้ๆกันแหละครับ เฮาเฮาเฮ็ดไม้แปรรูปขายก็ได้
กับไม้สักกับไม้ประดู่พวกนี้พอพอกันบ่ครับ
บ่ครับตัวนี้สิราคาถูกกว่าหมู่อยู่
ถูกกว่าบ่ครับ
เพราะเพราะไม้ไม้ตัวนี้มันสิบ่มีลาย
อืม
ส่วนส่วนใหญ่สิเป็นไม้บ่มีลาย
ครับ จักปีครับเขาจั่งสิใหญ่นี่ครับ
อ่าปกติแล้วเห็นเขาเจ้าเลื่อยนี่มันสิอยู่ ไม้ตะเคียนนี่เพิ่นเลื่อยนี่ประมาณสิบ สิบกว่าปียี่สิบปีมันก็เลื่อยได้ครับแต่จริงๆแล้วถ้าเฮาสิเอาประโยชน์จากเนื้อไม้นั่น ไม้พวกนี้ต้อง ประมาณยี่สิบห้าปี
อืมก็ปลูกเพื่ออนาคตเนาะครับ
แม่นครับปลูกไว้ ออมทรัพย์
ซุมื้อนี้เขา อั่น มี เอ่อ สามารถเอาไม้ไปยื่นเป็นหลักค้ำประกันได้
แม่นแม่น ธนาคารต้นไม้เฮ็ดเอาไปเป็นหลักทรัพย์ได้ครับไม้พวกนี้
ครับครับ อนาคตก็สิดีไปหน้าเนาะครับ แล้วก็
ครับ
ปลูกเห็ดได้นำ
ครับเฮ็ดไม้ไม้พวกไม้นี่มันสิเกิดเห็ด
ครับผม
ก็ลงเชื้อไปแล้วล่ะครับเห็ดละโงกเหลืองเห็ด
ครับ
กอแดงบ้านเฮา
จั่งหญ้าซุมนี้นี่คันเราบ่ถางก็บ่บ่มีผลแม่นบ่ครับหรือว่าบ่ออก
อ่าหญ้านี่มันสิมีปัญหาช่วงหนึ่ง ถ้าหน้าแล้งมันเป็นระวังเรื่องของไฟนี่ มันสิไฟไหม้เฮาต้องตัด
อืม
บ่ซั้นเฮาต้องมาเฮ็ดแนวกันไฟ หญ้านี่บ่เป็นปัญหากับต้นไม้หรอกครับ
ครับ แต่ว่าสินำพวก
มันสิเป็นเชื้อไฟ
อ่า ครับ
สิดูแลยากจักหน่อย
เฮ็ดเกษตรมานี่จักปีครับพี่สรุปแล้ว
ปีห้าสองก็สิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดปีสิบสองปี
สิบสองปีเต็ม
อืม คิดว่า มันก็ ดีต่อเจ้าของอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นดีดีต่อเจ้าของแต่ก่อนนี่เอาอีหลีแล้วนั่น ผมนี่เคยปลูกหมักถั่วส่งตลาดปลูกหมักถั่วมะเขือมะเขือเทศหยัง
อืม ครับ
มันเป็นเกษตรที่ต้องใส่เคมีหลายนะ
ครับ มันต้องเฮ็ดซุมื้อเนาะครับ
แม่นต้องเฮ็ดซุมื้อครับตื่นเช้า เก็บหมักถั่ว ก็คือเฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้เคยเฮ็ดเกษตรที่เป็นเคมีมา สุขภาพก็สิเสียญ้อนเคมีนั่นล่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เลยมามา หันมาปลูกต้นไม้ซะเอาเฮ็ดพวกนี้ซะ โดยที่บ่ต้องพึ่งเคมี
อืม ก็สรุปว่ามันดี
มันมันดี
ต่อเจ้าของ
แม่นครับมันมันสิดีกว่า ทั้งสุขภาพทั้งลงทุนก็บ่บ่สู้เคมีครับเคมีนี่ลงทุนหลาย
ครับ
แล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นนี่เฮาบ่ต้องไปว่าเอ้ยซื้อปุ๋ยนั่นมาเร่งซื้อปุ๋ยนี่มาเร่ง
ครับ
ไม้ยืนต้นนี่เฮาเบิ่งเบิ่งไปปีหนึ่งเฮาเอาขี้ไก่ขี้งัวใส่ก็ มันก็ได้แล้วแค่มีน้ำฝนน้ำหยังมาคือมันเป็นสภาพที่เขาอยู่อยู่แล้วจังซั่นอยู่แล้ว
อืม ครับผม ถ้ามีคนถามว่าอั่นเฮ็ดเกษตรนี่มันสิเอาตัวรอดได้บ่จั่งซี้พี่สิตอบว่าจั่งใดครับ
อันนี้มันต้อง อยู่กับประสบการณ์แล้วก็การหาแนวทาง
อืม
เอาจริงๆแล้ว พี่สิเว้าให้ฟังว่าเกษตรนี่เพิ่นเฮ็ดเก่งทุกคนเด้แต่หลายคนขายบ่เป็น
ครับ
ปัญหาอยู่ที่การหาหาตลาด
อืม ครับ
บ่บ่บ่มีความสามารถในการขายเกษตรมันต้องขายพร้อม มันจังสิอยู่รอด คือต้องหารายได้ให้มันได้
ครับ
บ่แม่นหลายคนนี่เขาเจ้าเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันนี่เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดพวกนี้แหละเขาเจ้าก็ว่าขายบ่ได้ขายบ่เป็นเขาเจ้ามักแบบว่า เฮ็ดเทื่อเดียวปุ๊บจบเอาขึ้นรถไปเทบึ้มลง
อืม
ขายเทื่อเดียวครับได้เงินมาหลายเลย แต่ว่าทุนนี่หลายก็อยู่ในนั้น
อืมครับ ก็หมายถึงว่าอั่น ต้องรู้จักตลาดเนาะครับ
ต้อง ต้องกล้าเฮ็ดครับกล้าขาย
ก็ต้องศึกษามาประมาณหนึ่ง
ศึกษามาต้องศึกษาการตลาดนำ
ครับ แนวว่าสิเฮ็ดแล้ว
ครับเฮ็ดหยังซุมื้อนี้เฮ็ดหยังก็ก็พอได้ขายอยู่
มาเฮ็ดเลยจั่งซี้นี่ ครับ
แต่เราต้องขายให้เป็น
ครับ อยากฝากหยังกับอั่น คนที่คิดว่าอยากเฮ็ดเกษตรเดะแต่ว่า
เดี๋ยวนี้นี่เห็น
บ่กล้าลงมือครับ
เห็นคนกลับมาเฮ็ดเกษตรหลายเนาะ
ครับ
พี่อยากฝากว่าคนเดียวมาเฮ็ดเกษตร เกษตรนี่บ่แม่นเฮ็ดปุ๊บมันสำเร็จปั๊บ เกษตรนี่มันต้องใช้เวลาใช้ความเข้าใจ แล้วก็เอาเงินมาลงทุนปุ๊บหลายๆนี่ แล้วก็ว่าสิให้มันสำเร็จเลยเร็วๆมันเป็นไปบ่ได้ เราต้องศึกษา ทดลอง ลองปฏิบัติเบิ่ง ศึกษาให้มันเข้าใจเอาจักอย่างเดียวก็อยู่ได้เกษตรนี่
อืมเฮ็ดไปทีละอย่างก่อนจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับเฮ็ดเฮ็ดไปเบิ่งทีละอย่างแล้วก็ เฮ็ดให้มันสำเร็จ
อืม
จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้นี่บางคนเขาเจ้าก็เลี้ยงหนู
ครับ
เลี้ยงหนูอย่างเดียวก็อยู่ได้
อืม
เลี้ยงหนูเลี้ยงปูจั่งซี้ เพิ่นก็อยู่ได้ครับ
ครับ
ถ้าถ้าเฮ็ดจริงๆจังๆบ่แม่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่คนอยากออกมาเฮ็ดเกษตรหลายเนาะ
ครับ
บัดนี้เอาเงินมาหอบมาลงทุนปรับแต่งให้นาแต่งหยัง คือขาดประสบการณ์
อืม ครับ พี่มองว่าจั่งใดครับ อั่น สำหรับคนที่ ถ้าถ้าบ่เตรียมตัวแล้วมาเฮ็ดเกษตรนี่สิ
มันมันต้องเตรียมก่อนล่ะครับคันมันมันบ่ได้
พี่
มันต้องเตรียม รู้จักแนวทางการตลาดลองเฮ็ด เฮ็ดขึ้นมาให้มันได้ขายเร็วๆแล้วก็ขายลองเบิ่ง อันใดมันเมื่อยเราก็เซาเราก็เฮ็ดอันใหม่เราค่อยๆเฮ็ดทีละอย่าง
ครับ
บัดนี้เฮ็ดตัวนี้ได้ก็อย่าทิ้งก็ เฮ็ดคือเก่าแต่ว่าเฮ็ดตัวอื่นเสริมไปนำจั่งซี้
อืม
มันจั่งสิอยู่รอด